คลิปนี้เฮียทำสรุปความรู้ไว้ให้สำหรับน้องๆที่อยากเปิดร้านกาแฟ Moka Pot อยากให้ดูให้จบก่อนคิดที่จะลงทุนเปิดร้าน ว่าจริงๆแล้วเราชอบหรือเปล่า มันมีข้อดีข้อเสียตรงไหน หรือน้องๆที่มีร้านกาแฟอยู่แล้ว ลองดูเทคนิคการสกัดกาแฟของเฮีย และแบ่งปันความคิดเห็นกันป่ะเริ่มทำกันเลย step แรกชั่งเมล็ดกาแฟสำหรับมือใหม่อาจมีคำถามในใจว่าทำไมต้องชั่งด้วย โดยการชั่งเมล็ดกาแฟ ช่วยให้เราสามารถควบคุมเครื่องดื่มให้รสชาติอร่อยเหมือนกันทุกแก้วได้ ตัวเลข 112 เป็นน้ำหนักของถ้วย ให้เรากดแทที่จะชั่งเพื่อปรับค่าวัตถุให้เป็นศูนย์แก้วนี้เป็นเมนูลาเต้เย็น 16 ออนซ์เฮียใช้เมล็ดกาแฟกลางค่อนเข้ม 18 กรัม เมล็ดที่ใช้จะเป็นอาราบิก้าเชียงราย ผสมกับโรบัสต้าระนอง สูตรนี้เหมาะสำหรับทำเมนูนม จะหอมเข้มทะลุนมข้นทะลุน้ำแข็งเลย บดกาแฟเบอร์1ความละเอียดน้อยกว่าน้ำตาลทราย เรื่องเบอร์บดไม่อยากให้จำที่เบอร์ เพราะเครื่องบดแต่ละตัวจะเบอร์ไม่เท่ากัน อันนี้ต้องไล่หาระดับเบอร์บดนะครับ ดูได้จากคลิปนี้ สำหรับเมนูเย็นเฮียแนะนำใช้เป็นหม้ออิตาลีขนาด 3 cup เป็นขนาดมาตรฐานสำหรับชงกาแฟเย็นขาย 1 แก้ว คำถามสุดคลาสสิกที่เฮียตอบมือใหม่ทุกวัน ถ้าเราไม่ใช้หม้ออิตาลีใช้หม้อจีนได้ไหม เพราะราคาค่อนข้างสูง คำตอบคือได้นะครับ เราใช้หม้อไหนชงก็ได้ เฮียจะอธิบายให้ฟังว่าหม้อต่างกันตรงไหน อย่างแรกคือความหนา ด้วยราคาที่สูงกว่าหม้ออิตาลีโลหะดีและหนากว่าหม้อจีนอยู่แล้ว อย่างที่ 2 ที่สำคัญ ถ้วยใส่กาแฟของหม้ออิตาลีใหญ่กว่าหม้อจีน ดังนั้นแล้วถ้าถ้วยใหญ่กว่าก็ใส่กาแฟได้เยอะกว่าทำให้หม้ออิตาลีชงกาแฟได้เข้มข้นกว่าหม้อจีน เพราะเหตุผลนี้ สรุปแล้วเฮียฟันธงให้เลย ถ้าเป็นเมนูเย็นใส่นมสำหรับทำขาย ให้ใช้เป็นหม้ออิตาลีชงเท่านั้น เพราะว่าร้านกาแฟสมัยนี้มีเยอะมาก ทั้งร้านที่เป็นคาเฟ่ใช้เครื่องชง สกัดด้วย rock Flair robot หรืออุปกรณ์ต่างๆ ถ้าเราใช้หม้อจีนในการทำเมนูนม รสชาติจะไม่ถึงสู้อุปกรณ์พวกนี้ไม่ได้เลย ถ้าบังเอิญซวยมีร้านกาแฟพวกนี้อยู่ใกล้เรา และเขาอร่อยมากกว่า เราก็จะขายไม่ได้ แต่ถ้าใช้หม้ออิตาลีในการทำเมนูนม รับรองอร่อยไม่แพ้ใครแน่นอน อีกหนึ่งคำถามยอดฮิตเฮียสรุปไว้ให้เลย หม้อขนาด 1 cup 2 cup 3 cup 4 cup 6 cup ต่างกันตรงไหน โดยหน่วยวัดคำว่า cup ภาษาอังกฤษแปลว่าถ้วยหรือแก้ว คนอิตาลี1 cup ก็กินกาแฟกันถ้วยเล็กๆแบบนี้ ถ้า 2 cup ก็คือกินถ้วยเล็กๆ 2 แก้ว แต่คนไทยเรากินแก้วใหญ่เท่านี้ เพราะฉะนั้นหม้อ1 cup 2 cup จะไม่เพียงพอสำหรับชงขาย รสชาติในอุดมคติสำหรับทำขายจะเหมาะกับ 3 cup ความเข้มรสชาติจะเทียบเท่ากับก้านชงเครื่อง 58 มิลเลย ส่วน4 cup ก็เข้มมากไปในการชงขาย หม้อ 6 cup ก็เท่ากับหม้อ 3 cup คูณ 2 สามารถชงครั้งเดียวแล้วขายได้ 2 แก้วเลย แต่สังเกตที่มือเฮียหม้อ 6 cup จะมีขนาดใหญ่มาก จะยากในการปิดสำหรับมือใหม่หรือว่าคนมือเล็ก ถ้าคนข้อมือไม่แข็งไม่แนะนำให้ใช้นะครับ และอีกหนึ่งคำถามยอดฮิต ใช้หม้อ 6 cup แบรนด์อื่นชงได้ 2 แก้วเหมือนหม้ออิตาลีไหม เรื่องเดิมเลยกรวยหม้ออิตาลีใหญ่กว่าทำให้ชงกาแฟได้เข้มข้นมากกว่า หม้อของคีม่าจะเหมาะกับการชงชา หรือว่าการเพิ่มช็อตกาแฟ จะไม่สามารถชงขายได้ 2 แก้วเหมือนหม้ออิตาลี คราวนี้มาถึงขั้นตอนการชง จบภาคทฤษฎี ใช้ครอบกรวยกันกาแฟหกเพื่อให้ใส่ผงกาแฟโดยง่าย เกลี่ยผงกาแฟให้ร่วนซุย แรงดันจะได้ไหลผ่านได้ทั่วถึง บางครั้งกาแฟจะจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ การใช้ไม้เกลี่ยจะช่วยให้ผงกาแฟแตกตัว สังเกตพอเกลี่ยเสร็จหน้ากาแฟจะฟู ให้เราตบที่ข้างกรวยเบาๆให้กาแฟเซ็ตตัว ด้านล่างจะแน่นไม่เป็นโพรง step นี้เฮียขอทำช้าๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ แต่จริงๆแล้วถ้าทำจนคล่องไม่ถึง10วิก็เสร็จ ต่อไปปาดหน้ากาแฟให้เรียบเสมอขอบ สังเกตที่ขอบกรวยจะเรียบไม่มีผงกาแฟติด ถ้าเกิดเราใส่กาแฟไม่ดีแล้วมีผงกาแฟแบบนี้ จะทำให้เวลาเราปิดหม้อเศษผงกาแฟจะไปติดที่ซีลยาง ทำให้การปิดหม้อไม่แน่นและแรงดันรั่ว ส่งผลให้น้ำกาแฟขึ้นช้า รสชาติที่ได้จะขม เพราะกลิ่นไหม้ไปกลบกลิ่นหอมของกาแฟ
น้อที่จะหวังแค่เพียงดูแล
เติมน้ำร้อนที่ฐานหม้อใต้วาล์วหรือว่า 150 ml ให้สังเกตคำว่าใต้วาล์วนะครับ คือแตะเม็ดวาล์วแบบนี้ ต่อไปใส่แผ่นกรองเพื่อกันตะกอนกาแฟและช่วยเพิ่มแรงดัน การใส่แผ่นกรองช่วยให้ชงกาแฟที่เข้มขึ้น เพราะว่ากระดาษกรองจะไปปิดรูทางขึ้นของกาแฟ ทำให้น้ำกาแฟไหลช้าและได้รสชาติที่เข้มกว่าเดิม อุณหภูมิน้ำที่ใช้ชงคือ 90 องศา ต้องใช้ผ้ารองในการจับ แนะนำให้ใช้น้ำร้อนในการชงเท่านั้น เพราะถ้าน้ำไม่ร้อนกาแฟจะขึ้นช้า ส่งผลให้กลิ่นไหม้ไปกลบกลิ่นหอมของกาแฟจนหมด เทคนิคการปิดหม้อให้แน่นโดยง่ายให้จับแบบนี้ ใช้ฝ่ามือจับแล้วลงมาปิดที่ระยะประมาณเอว สำหรับคนแรงน้อยจะช่วยให้ปิดหม้อโดยง่าย และเมื่อเราได้รับออเดอร์มา ควรเปิดเตาไฟฟ้า warm รอเบอร์ 5 ไว้เลย เตาจะได้ร้อนทันทีพร้อมชง step ระหว่างการรอเราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงกัน สำหรับมือใหม่แนะนำให้ใช้แก้วตวงในการชง แต่ถ้ามือนิ่งแล้วตวงบนตาชั่งเลยก็ได้ สูตรของร้านเฮีย ความมันจะใช้ครีมเหลวอโรมา 40 ml ส่วนเรื่องความแตกต่างของวัตถุดิบเฮียจะอธิบายใน part ที่ 2 เนาะ นมข้นหวานตามมะลิ 25 ใส่ต่อเลยไม่ต้องเทหลายรอบ ของเหลวรวมจะเป็น 65 นมสดใช้เป็นของเมจิ คลิปนี้ไม่ได้สปอนนะ แต่ถ้าจะเข้าก็ดีใจเลย นมสด 20 ml เฮียชอบชงในแก้วเลย จะได้ไม่ต้องล้างหลายรอบ สังเกตจังหวะจะทันกัน ถ้าเตรียมเครื่องปรุงเสร็จ กาแฟก็จะไหลออกมาพอดี จะใช้เวลาประมาณ 1 นาทีครึ่งถึง 2 นาทีเท่านั้น พอกาแฟเริ่มขึ้นก็เบาไฟเป็นเบอร์ 1 เพื่อควบคุมให้น้ำกาแฟไหลช้า การสกัดจะได้มากขึ้น สังเกตสายการไหลถ้าเราใส่กาแฟได้ดี ไม่แน่นเกินไปไม่หลวมเกินไปน้ำกาแฟจะไหลนิ่ง ระหว่างการสกัดจะมีกลิ่นคาราเมลออกมาหอมมาก ห้ามคิดว่าซื้อหม้อซื้อกาแฟร้านเฮียไปชงแล้วจะชงได้แบบนี้ มันไม่ง่ายแบบที่เราดูเวลาเฮียชง ไม่มีทางลัดอื่นนอกจากการฝึกนะครับ เมื่อชงครบ 100 แก้วแล้วเราจะเข้าใจ กดแทที่ตาชั่งเพื่อให้น้ำหนักเป็นศูนย์แล้วรินส่วนหัวของการสกัดมาใช้ 100 ml ถ้าปกติรอจนน้ำกาแฟขึ้นจนหมดจะได้น้ำกาแฟ 120 แต่ความเข้มข้นก็จะน้อยลงไป ดังนั้นแล้วให้เราเลือกรินส่วนที่ดีที่สุดมาใช้ก็พอ 100 ml อีกหนึ่งคำถามที่โดนถามประจำ ชงของร้อนในแก้วจะดีเหรอ แก้วที่เฮียใช้เป็นแก้วเพชร ทนความร้อนได้ 90 องศา แล้วก็รองด้วยนมสดและนมข้นที่แช่เย็นก่อนชง step สำคัญการล้างหม้อ ตรงนี้สำคัญมากสำหรับน้องๆที่อยากเปิดร้าน Moka Pot ต้องถามตัวเองว่าเราเป็นคนชอบล้างจานหรือล้างสิ่งของไหม เพราะการชง Moka Pot ต้องอยู่กับการล้างหม้อตลอด และทำเลที่เราตั้งร้านควรจะมีน้ำให้ใช้ ไม่อย่างนั้นแบกน้ำไปมาเพื่อล้างหม้อจะเหนื่อยมากเลย ตรงนี้ต้องพิจารณาให้ดี step การล้างต้องแช่หม้อ Moka Pot เพื่อลดความร้อน เมื่อหม้ออุณหภูมิเย็นลงจะช่วยให้เปิดหม้อโดยง่าย แนะนำน้องๆที่อยากเปิดร้าน ควรมีหม้ออย่างน้อย 2 ใบในการสลับกันชง เผื่อมีออเดอร์ติดกัน ตอนหม้อร้อนๆมันจะล้างยาก ตรงนี้สำคัญนะครับ ตอนที่ล้างห้ามเคาะกรวยแบบนี้ ควรหาไม้หรือช้อนมาเคาะเศษผงกาแฟออก เพราะว่าถ้าเราเคาะแรงแล้วถ้วยใส่กาแฟเบี้ยว แล้วเวลาเราใส่กลับไปที่หม้อ จะทำให้ใส่ได้ไม่พอดี แล้วแรงดันรั่ว ต่อไปล้างเศษผงกาแฟให้สะอาด จะสังเกตว่าที่ส่วนบนของซีลยางจะมีเศษผงกาแฟติดเล็กน้อย เฮียแนะนำใช้แปรงล้างขนนมเด็กในการขัด จะช่วยให้ทำความสะอาดรวดเร็วและง่าย สุดท้ายล้างน้ำเปล่าให้สะอาด ตรงนี้อาจดูเหมือนช้า แต่เป็นจุดที่สำคัญเลย เปรียบเทียบเหมือนเราไปกินอาหารตามสั่งแล้วแม่ค้าล้างกระทะไม่สะอาด มันก็กินได้ แต่มันจะมีกลิ่นไม่ไหม้ติดมาด้วย ตรงนี้เฮียถึงบอกว่าสำคัญ น้องๆต้องพิจารณา หลังจากล้างหม้อเสร็จควรเช็ดหม้อให้แห้ง แต่ถ้าเราไม่เช็ดให้แห้ง หยิบหม้อที่น้ำหยดเยอะไม่ชงให้ลูกค้าเลย มันคงดูไม่ดีแน่ เฮียแนะนำเก็บหม้อลักษณะนี้เพื่อเตรียมพร้อมชงแก้วต่อไป และอีกหนึ่งจุดเล็กๆที่สำคัญ ควรแยกสีผ้าให้ชัดเจน ว่าผ้าสีไหนใช้เช็ดโต๊ะ ผ้าสีไหนใช้เช็ดหม้อ ไม่ควรใช้เช็ดรวมกัน ป่ะ เริ่มชงต่อได้ เทคนิคการใส่น้ำแข็ง จะสังเกตว่าถ้าเราตักน้ำแข็งเต็มแก้วแบบนี้ เราราดกาแฟร้อนๆลงไป น้ำแข็งด้านบนจะละลายและยุบตัวลง ส่งผลให้เสียรสชาติความเข้มของกาแฟ เทคนิคของเฮียจะซวบน้ำแข็งลงไปทีเดียวเลย เพื่อหยุดความร้อนโดยเร็ว เปรียบเหมือนน้ำน้อยแพ้ไฟ แต่ถ้าน้ำเยอะก็ชนะไฟได้ ฟังถึงตรงนี้แล้วคนที่อยากเปิดร้านน่ะอย่าเพิ่งท้อนะครับ ว่าทำไมมันละเอียดจัง เฮียบอกเลยชงกาแฟให้อร่อยโคตรง่าย ใช้ของดีๆ สดใหม่สะอาดมารวมกัน ยังไงมันก็อร่อย แต่อีกหนึ่งเคล็ดลับที่จะทำให้เราสำเร็จคือการจัดการบริหารต้นทุน เลือกทำเล เข้าใจกลุ่มลูกค้าของตัวเอง อันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์และการลงมือทำ อย่างตัวเราเองก็เจ๊งมาแล้ว 3 รอบกว่าจะเข้าใจ สำหรับเรื่อง Moka Pot จะแบ่งสูตรออกเป็น 4 คลิป น้องๆที่อยากเปิดร้านลองดูให้เป็นไอเดียนะครับ เฮียแชร์จากประสบการณ์ไว้ให้ เพราะเฮียเป็นคนขายเมล็ดกาแฟ ถ้าเฮียสอนน้องให้ขายดี เฮียก็ขายดีด้วย รอติดตามคลิปหน้าได้เลยที่ Number36 ทุกช่องทาง ขอบคุณครับ